เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โพสต์ถึงเรื่องลำบากที่ผ่านมาในชีวิต กว่าทั้งครอบครัวจะมีวันนี้ ไม่ง่าย ทุกอย่างที่เคยเจอจำได้ไม่เคยลืม เป็นนักร้องชื่อดังที่ปัจจุบันมีค่ายเพลงเป็นของตัวเอง มีเพลงฮิตและผลงานมากมายสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ภาพถ่ายกับน้องสาว ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น และคุณแม่ พร้อมข้อความเล่าถึงความลำบากที่ผ่านมาในชีวิตที่ผ่านมาดังนี้ นอนศาลาข้างถนน เก็บเหรียญในตลาดนัด หนีหนี้นอกระบบ ซ่อนตัวในม่านรูด ข้าวหนึ่งกล่องกิน3คน นั่งขายรองเท้ากลางฝน โดนตัดน้ำตัดไฟ ไม่มีข้าวกิน จำได้ไม่เคยลืม ว่าเรา3คนเคยผ่านความลำบากอะไรมาบ้าง เรียกว่ากว่าจะถึงจุดที่ประสบความสำเร็จในปัจจุบันไม่ง่ายเลยจริงๆ ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์ให้กำลังใจ พร้อมยินดีกับความสำเร็จในวันนี้ของสาวเจนนี่และครอบครัวกันเป็นจำนวนมาก